ผมเชื่อจริงๆนะครับว่าถ้าพวกเราดูไล่มาตามลำดับตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบสี่จนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านี้เนี่ย จะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างนะครับแต่ มันจะไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาเลยถ้าเราไม่ไปเริ่มจริงๆแล้วอยู่ให้นาน ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าสมมติว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าอยากเป็นหลายอย่างแล้วก็เก่งมากเลยนะแต่ไม่ได้ไปเริ่มอะไรสักอย่างแต่กับเด็กที่ไม่เก่งมากไม่ได้รู้อะไรด้วยแต่ไปเริ่มเตะฟุตบอลอย่างจริงจังแล้วเตะอยู่หลายปีเลยแหละ ผมว่าเด็กคนนั้นน่ะมีสิทธิ์ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับบางคนไม่ได้มีความรู้อะไรมากแต่มุ่งมั่นที่จะตำส้มตำอ่ะให้อร่อย ผมก็ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมีอาชีพขายส้มตำได้พูดง่ายๆนะครับ เริ่มจริงเริ่มจริงๆอ่ะแล้วอยู่ให้นานเริ่มจริงๆก็คือเราอย่าเยอะนะครับทำการบ้านเสร็จเนี่ยต้องมาลองเริ่มอะไรสักอย่างจริงๆจังๆยกตัวอย่างนะครับในเรื่องการเริ่มแล้วอยู่ได้นานแล้วเฉิดฉายมีอะไรบ้าง ไปดูครับว่าสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเนี่ย เริ่มยังไงแล้วก็พัฒนามายังไงบ้างจากนั้นเนี่ยไปดูตลาดนัดครับอันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟังเลยถ้าสมมติว่าผมตั้งตลาดนัดแล้ววันไหนผมอยากไปก็ ไปวันไหนไม่อยากไปก็ไม่ไปจะมีลูกค้ามาติดตลาดนัดผมไหมครับแต่ถ้าผมยืนหยัดที่จะขายทุกวัน สองเดือนแรกเนี่ย ลูกค้าอาจจะน้อยแต่ถ้าเรายืนหยัดขายได้ครบสามเดือนได้ครบหนึ่งปี ลูกค้าประจำที่มาทุกวันเนี่ยลูกค้าเหล่านั้นก็จะจำนวนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับต่อไปให้ไปดูพระอินทร์ครับไปค้นหาในประวัติพระอินทร์นะว่าท่านเคยเป็นคนมาก่อนแล้วชาติที่เป็นคนเนี่ยท่านทำอะไรบ้าง มีอายุเป็นคนแค่ร้อยปีในการทำงานในการแสดงว่าเป็นคนดีเนี่ย แล้วมีโอกาสเสพสุขอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเป็นเวลาเกินเก้าล้านปีพระอินทร์องค์ปัจจุบันนี่แหละครับไปดูค้นประวัติสำหรับตัวผมนะครับผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยสามารถที่จะจงใจสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้ดีได้เคยมีคำทำนายว่าพอคนเรากลับตัวกลับใจมาร่วมกันถือศีลห้าแล้วเนี่ยจะนำไปสู่ยุครุ่งเรืองซึ่งยุครุ่งเรืองนั้นนะครับจะเป็นยุครุ่งเรืองก่อนหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตรแปลว่าอีกนับจากนี้เนี่ยหลายล้านปีนับไม่ถ้วนเลยแหละก่อนที่พระศรีอริยเมตไตรท่านจะมาเนี่ยคือมนุษย์จะรุ่งเรืองมากคือทุกอย่างจะดีมากอายุยืนจนแบบไม่มีวันตายจากนั้นมนุษย์เริ่มประมาทพออายุไขลดลงมา แปดหมื่น หรือ หกหมื่น ปีเนี่ยผมจำไม่ได้ พระศรีอานท่านก็จะเห็นใจญาติท่านก็จะลงมาเกิด แปลว่า คนเราสามารถพัฒนาได้ครับ ผมก็ทำวิดีโอทั้งหมดส่วนหนึ่งผมก็จะไปเริ่มจริงในเรื่องนี้แหละนะครับเราจะไม่รอให้เกิดยุคแบบวุ่นวายคนทำร้ายกันมากๆแล้วค่อยเริ่มที่จะมาถือศีลห้ากัน แต่ผมจะเริ่มนะครับ เริ่มกับใครสักคนที่เราจะล้อมรั้วเพื่อถือศีลห้ากันแล้วก็ถือตามเครื่องมือนี่แหละนะครับเราจะล้อมรั้วคัดคนเข้าคัดคนที่จะตกลงจะใช้เนี่ยจะใช้เครื่องมือด้วยกันเนี่ย แล้วก็แบ่งเขตว่าโอ้คนคนนี้นะครับ จะฝึกตามเกมที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ในเรื่องของชาญเนี่ยเต็มที่เลยคนนี้นะครับจะพัฒนาในเรื่องของเครื่องมือช่างผสมผสานให้เป็นระบบพึ่งพาตนเองที่ครบวงจรก็แบ่งเขตให้เพื่อ ไปสู่การทดลองซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อ ในรั้วทั้งหมดนะครับแล้วจะฉลาดเลือกช่วยคน พวกเราจะเริ่มมันจริงๆนะครับตามสูตร ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 สาม แปด อยากให้ไปดูครับแต่อยากให้ไปดูไล่ตั้งแต่เกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับหนึ่ง ไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับแปด และดูต่อๆไปด้วยนะครับก็จะเห็นแต่คือผมอะถามว่าทำไมต้องทำหลายๆวิดีโอเพราะว่าอยากให้พวกเราเนี่ย เริ่มนำบางอย่างเนี่ยไปคิดเอง จะได้มั่นใจครับจะได้ไม่เสียเวลามามาเจอดามพูดได้ง่ายนะครับผมเองเนี่ย ถ้าเกิดว่า คุยกันด้วยเรื่องอื่นที่ไม่เข้าประเด็นในเรื่องของการจะมามอบเงินจะมาจ้างงานหรือจะมารวมทีมเนี่ยผมไม่อยากให้มานะครับอย่างชวนคุยเฉยๆหรือจะมาเขาเรียกมายืมเงินอะไรพวกเนี้ย ไม่อยากให้มาแต่ถ้าเป็นเรื่องงานนะครับงานที่ผมรับเงินเดือนอยู่เนี่ยผมยินดีแต่ถ้าแบบไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้คุยอ่ะเพราะว่า ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าเราเรามองว่า ไม่อยากคุยกับคนอื่นนะครับเห็นคนอื่นไม่มีค่าไม่ใช่แต่ผมอยากจะแบบเรียกร้องความสนใจให้มาร่วมมาร่วมเรื่องนี้จริงๆก็คือไอ้สูตรห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 สาม แปดนี้